โรงเรียนถิ่นแดนไกล เราภาคภูมิใจเมื่อได้มาเรียนศึกษา รักเกียรติซื่อสัตย์ยึดมั่นศรัทธา หลังศูนย์พัฒนานามว่าโรงเรียนแม่จาง แม่จางถิ่นบัวตอง เชิญพี่และน้องรักษาสถานขีดเขียน บัวตองเบ่งบานไม้งามดุจเทียน เปลวเทียนส่อง ล้ำนำชัย
สวัสดีครับ โรงเรียนบ้านแม่จ๊างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2 โรงเรียนของเราได้รับนโยบายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในเรื่องของ โครงการโรงเรียนในพื้นที่สูงเพื่อพัฒนานักเรียนในด้านทักษะอาชีพ โรงเรียนของเรานั้นได้รับการ พัฒนาในเรื่องของงานทักษะอาชีพ เราได้ทำการสำรวจ วัสดุอุปกรณ์แล้วก็ สิ่งที่ มีอยู่รอบๆตัวโรงเรียนของเรานะครับซึ่งปรากฏว่าโรงเรียนของเรามีทรายมีวัสดุที่จากธรรมชาติ เราจึงได้มาวางแผนประชุมกันว่า เราจะทำสิ่งใดซึ่งสิ่งที่เกิดนั้นก็คือเราตกผลึกจากนักเรียนจากครูบุคลากร ให้เกิดคำว่า งานปูนปั้นซึ่งเป็นสิ่งที่นักเรียนของเราอย่างน้อยชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เมื่อเขาจบออกไปเขาจะมีงานทำซึ่งงานนี้ได้เกิดจากการพัฒนาสิ่งเล็กๆคืองานปูนขึ้นมาเป็นงานก่อบล็อก ซึ่งบล็อกนั้นเป็นบล็อกที่ใช้ในการก่อสร้างบ้านและพัฒนาสู่ในเรื่องของงานปูนปั้น ซึ่งสามารถนำไปขายต่อยอดสร้างงานอาชีพให้กับนักเรียนได้ ในงานของเรานั้นนะครับใช้ ทักษะในการนำเสนอก็คือ Star Model ซึ่ง Star Model นี้จะเป็นสิ่งที่รวมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทักษะ ทีมเวิร์กการประเมินทุกๆอย่างส่งผลให้นักเรียนได้รับการพัฒนาในเรื่องของกระบวนการคิด ทักษะในเรื่องของอาชีพที่จะมีงานทำในอนาคต สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในส่วนของครูนั้นจะได้รับการพัฒนาในเรื่องของการสอนนักเรียนโดยใช้กระบวนการ Active Learning ซึ่งส่งผลให้ครูเกิดนวัตกรรมที่เขาจะนำไปใช้สอนให้กับนักเรียนต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายพงศักดิ์บุญเกตนะครับครูโรงเรียนบ้านแม่จ๊างนะครับ ก็ได้รับนะครับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่จ๊างนะครับให้เป็น ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนบ้านแม่จ๊างของเรานะครับเป็นโรงเรียนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดารนะครับ ก็จะมี ความแตกต่างจากโรงเรียนในเมืองหรือโรงเรียนพื้นที่ราบนะครับค่อนข้างมาก นะครับโรงเรียนของเราก็จะมีข้อจำกัดในด้านทรัพยากร นะครับต่างๆรวมไปถึงแหล่งเรียนรู้นะครับทั้งในและนอกโรงเรียน ทำให้เกิดขีดจำกัดหรือข้อจำกัดนะครับ หลายๆด้านนะครับสำหรับตัวผู้เรียนเช่นนะครับนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ต่ำนะครับนักเรียนออกกลางคัน นักเรียนขาดโอกาสในการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือระดับอาชีวศึกษา ทางนี้โรงเรียนบ้านแม่จ๊างครับได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและเห็นความสำคัญ นะครับของปัญหาต่างๆจึงมีการประชุมวางแผนที่จะมาแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ ค้นพบความถนัดของตนเองและอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข จึงได้จัดตั้งโครงงานเก้าอี้ปูนปั้นคาเฟ่อิฐบล็อกเพื่อชุมชนสู่วิถีเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการต่อยอด พัฒนาการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิถีอนาคต วิถีคุณภาพ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งถือเป็นหน่วยงานหลัก ที่จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศ วัตถุประสงค์ในการดำเนินงานนะครับ เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการใช้เครื่องมือวัสดุอุปกรณ์และหลักการปฏิบัติงานปูน การนำส่วนผสมต่างๆมาผสมในอัตราส่วนโดยการ วัดชั่งตวงเพื่อให้ได้ชิ้นงานที่สามารถนำไปใช้จริงได้ 2. ครับเพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการใช้เครื่องไม้เครื่องมือในงานปูน สามารถสร้างชิ้นงานที่นำไปใช้จริงได้ 3. เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมการใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning พัฒนาอาชีพได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริงปรับประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพจริงและต่อยอดพัฒนาอาชีพต่อไปในอนาคต
สวัสดีครับ วันนี้โรงเรียนบ้านแม่จ๊างจะขอนำเสนอชิ้นงาน เก้าอี้ปูนปั้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะตัดลวดนะครับ ความยาวนะครับ เราจะทำนำเป็น 60 เซนติเมตรนะครับ ความกว้างก็เป็น 90 เซนติเมตรครับ เราจะขึ้นโครงนะครับ โดยการใช้ลวดมัดนะครับ เราจะใช้เป็นลวด cable tie นะครับ เพื่อรัดโครงของเราให้แน่นนะครับ พอตักทรายมาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะนำทรายนะครับ เทลงไปด้านในเลยครับ พอใส่ทรายเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะนำด้านบนนะครับ ปิดไว้แล้วก็นำสายรัดมารัดนะครับ เพื่อให้โครงสร้างมันแข็งแรงนะครับ ไปนะครับเราก็จะนำปูนที่ผสมได้นะครับโบกขึ้นปิดโครงของเราเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะทาผงรอบแบบนะครับ ไปนะครับ แล้วก็จะใช้ลูกกลิ้งสร้างลายไม้นะครับ เพื่อให้เกิดลวดลายที่สวยงามครับ พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วนะครับ แล้วก็รอให้แห้ง จากนั้นก็ทาสีแล้วก็ทาน้ำยาเคลือบเงานะครับ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ตามที่เห็นเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมนัสชัย คุมทรัพนา เป็นนักเรียนชั้นม.3 สิ่งที่ได้จากการทำโครงงานนี้ ได้รู้ถึงการทำเก้าอี้ปูนปั้น และอิฐบล็อกทำเป็นอาชีพได้สร้างรายได้ระหว่างเรียน ซึ่งเราใช้วัสดุท้องถิ่นมาทำเก้าอี้และอิฐบล็อก ขายให้กับคนในชุมชนท้องถิ่น ในราคาถูก และสามารถต่อยอดทำเป็นอาชีพในอนาคตได้ขอบคุณครับ
เรื่องของอนาคตนั้นทางโรงเรียนของเราได้ ใช้รูปแบบของการนำขยะ ทั่วๆไปมา ดำเนินการในช่วงนี้เป็นการช่วงทดลอง เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนางานปูนปั้น ในเช่น การเอามาผสมในบล็อกคอนกรีตเพื่อที่จะ นำไปใช้ลดโลกร้อนทำให้ขยะน้อยลงนำไปใช้ในการพัฒนาในเรื่องของปูนปั้นในชั้นที่ 1 ซึ่งจะได้เห็นว่า นวัตกรรมที่เราทำนั้นเป็นการลดขยะลงส่วนหนึ่ง ช่วยให้เกิดทั้งทักษะอาชีพและการพัฒนาในเรื่องของลดโลกร้อนได้เป็นส่วนอย่างดี ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านแม่จ๊างของเรา ที่ได้เกิดการพัฒนาทั้งครู นักเรียนและนวัตกรรมต่างๆ ที่ส่งผลเป้าหมายทั้งหมดให้เกิดกับโรงเรียนบ้านแม่จ๊าง ขอบคุณครับ